สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เดือดทะลุปรอท กุหลาบดำนัดวัดแกร่งเฟอร์ซาน คู่เอกศึก ONE ลุมพินี 103 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ONE เดินหน้าเสิร์ฟคู่มวยดุเดือดต่อเนื่องในศึก ONE ลุมพินี 103 วันศุกร์ที่ 4 เมษายนนี้ โดยซ้ายอุกกาบาต กุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัย ยอดมวยหมัดสั่งวัย 26 ปีจากสุรินทร์ เตรียมดวลเดือดกับเฟอร์ซาน ชิเซก นักสู้วัย 28 ปีจากตุรกี ในกติกามวยไทย 147 ปอนด์ กุหลาบดำผลงานล่าสุดทำผลงานได้สุดประทับใจ โดยพลิกสถานการณ์จากโดนหนึ่งนับในยกแรก กลับมาเอาชนะคะแนนกำปั้นหินผาจอห์น ลินิเคอร์ อดีตแชมป์โลก ONE MMA รุ่นแบนตัมเวท ที่ข้ามสายมาบู๊กติกามวยไทยได้สำเร็จในศึก ONE Fight Night 27 เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตลอดอาชีพการชกมวยกุหลาบดำได้ชื่อว่าเป็นนักมวยชาวไทย ที่ยังไม่แพ้นักชกต่างชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียวจาก 8 ไฟต์ที่ลงทำการแข่งขัน โดยสามารถคว้าชัยชนะได้ 7 ครั้ง ส่วนอีกหนึ่งไฟต์ไม่มีผลการแข่งขัน ศึกครั้งนี้เขามุ่งมั่นจะสานต่อสถิตินี้เป็นไฟต์ที่ 9 ให้ได้ ขณะที่ผลงานล่าสุดของเฟอร์ซานพลาดท่าถูกคิริล คอมูทอฟ นักชกรัสเซียหมัดโหดกดน็อกในศึก ONE ลุมพินี 74 เมื่อเดือนสิงหาคม 2567 การกลับมาครั้งนี้เขามุ่งมั่นมาแก้ตัว โดยถือเป็นโอกาสพิสูจน์ฝีมือครั้งสำคัญ ในการเจอกับนักมวยไทยแถวหน้ามากดีกรีอย่างกุหลาบดำ ต่างฝ่ายต่างเป็นมวยอาวุธหนักครบกันทั้งคู่ มีโอกาสสูงมากที่จะได้เห็นการนับน็อกในครั้งนี้ ต้องมาลุ้นกันว่ากุหลาบดำหรือเฟอร์ซานจะคว้าชัยไปครองได้สำเร็จวันศุกร์ที่ 4 เมษายนนี้ ห้ามพลาดชมกันนะครับ